สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRth นะครับผมอัดกันแบบต่อเนื่องนะครับ ก็มาเจอกับ dungeon ธาตุดินกันต่อนะครับ หลังจากที่เราลงไฟกับน้ำไปแล้วนะครับอ่ะ ดันเจี้ยนธาตุดินเนี่ย จะเลือดเยอะที่สุดแล้วนะครับรองจาก dungeon ธาตุไฟกับธาตุน้ำในความคิดผมนะ ผมคิดว่ามัน ถึกสุดแล้วนะครับ โอเค เรามาดูกลยุทธ์กันก่อนนะครับ กลยุทธ์ที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือคุ้มกันหมดสติ คุณจะใช้อีวานหรือใช้ซีก็ได้นะครับ ผมจะใช้อีวานแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นมิตรต่อ ทุก ID เนาะแล้วก็ถึกด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เผาไหม้นะครับ เลือกเอาเลยนะครับยูริสนิปเปอร์ราเชลเจฟเบลิก้าหรือว่าจะเป็นพายก็ได้นะครับ แน่นอนผมจะเลือกอะไรที่มัน เบเบแล้วกันนะครับ ยูริกับราเชลนะครับผมที่ผมจะเอามาใช้ในวันนี้นะครับ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม มาตัวแรกนะครับ แน่นอน เอามายื้อหน่อยนะครับ นั่นก็คือลีน่านั่นเองนะครับ ใส่เซต heal นะครับ ตามปกติได้เลยนะครับ ตัวที่2นะครับ มายืนกัน stun อย่างที่กลยุทธ์ที่เราอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คืออีวานนั่นเอง ตัวที่3นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับ dungeon พวกนี้นะครับ นั่นก็คือบิสกิตนะครับผมเพิ่มความแรง แบบสะใจนะครับ แล้วก็ที่เราจะใช้นะครับ damage หลักนะครับ คือลาเชล นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่เซตตีบอสนะครับนี่เป็นเซตตีบอสผมที่ผมเซตไว้เนาะ แล้วก็ ยูรินะครับนี่ เป็นเซตเวทตีบอสที่ผมเซตไว้เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าใครไม่นี่ก็เนี่ยบันทึกไว้เลยนะครับ เซตเวทเนี่ยบันทึกไว้เลยเซตหนึ่ง ส่วนเซตกายภาพเนี่ยคุณบันทึกไว้เลย2เซตนะครับเนี่ยเอาของที่คุณไม่ได้ใช้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะทับกันบ้างไม่เป็นไรหรอกอันนี้เซตแรกนะครับ อันนี้เซตที่2นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ เซตตีบอสที่ผมบันทึกไว้นะครับสัตว์เลี้ยงผมก็ใช้โคอาแล้วกันนะครับ ใครมีดีกว่านี้ก็ใช้ไปเลยนะครับผมวินดี้อะไรก็จัดเต็มไปเลยนะครับ มาเรามาดู auto skill กันดีกว่านะครับไหนๆก็ทำแล้วเราก็ต้อง auto ให้ได้เนาะ ตัวแรกนะครับ บิสกิตนะครับ ผมจะเอาบิสกิต buff เลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะต่อด้วย skill ล่างของราเชลนะครับ เพราะว่าไอ้ skill ล่างราเชลเนี่ยมันลดพลังโจมตีของบอสด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะ เผาไหม้ของยูริต่อนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ ลดเกราะของบอสนะครับฮิว แล้วก็ลด เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ลดเกราะบอสไปในตัวนะครับ อันนี้มันเหมือน ว่างๆแหละแล้วก็ตั้ง skill ที่ 7 ไว้ก็ได้นะครับ เป็นยกโล่ของอีวานนะครับ ถ้ามันใช้ครบแล้วเดี๋ยวมันก็จะแวะยกโล่ เพื่อความปลอดภัยเพื่อความ safety ของเราเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ dungeon ธาตุดินขั้น 15 ครับผม มาครับ ดันเจี้ยนดินชั้น15นะครับ จะนานหน่อยนะครับผมไม่เหมือนดันน้ำกับ ดันแช่แข็งนะผมว่า ถือว่าเป็นดันที่ ยาก ระดับหนึ่งของไอ้นี่เลยนะครับ
จงเริงระบำ
ของด่านเลย นี่มาถึงก็เผาไหม้นะครับ skill ล่างของราเชลก่อน ต่อด้วย skill ล่างของยูรินะครับ
พลังเยอะ
เราภาวนาให้ยูริกับราเชลเนี่ยเวลาออกไปตีเนี่ยให้มันติดเผาไหม้ด้วยนะ
งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน
คุณอาจจะใช้สัตว์เลี้ยงเข้าเป้าหรือว่า อาจจะใช้เป็น orb เข้าเป้าก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่ม อัตราการติดสถานะให้มันดีขึ้นเนาะแต่ว่า เนี่ยผมแค่มาแสดงให้ดูว่าแค่นี้มันก็พอแล้วนะครับสำหรับการผ่าน
บทเพลงแห่งการรักษา
อันนี้แล้วเราก็แวะฮิวซะหน่อยนะครับ เนี่ยแวะฮิวแล้วก็แวะ buff พลังโจมตีซะหน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ set skill ที่7เป็นยกโล่ไว้นะ
ยิ่งขึ้น
แต่พอดีว่า ถ้ายังไงก็ทุกท่านก็เซตเผื่อไว้ด้วยก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ออก skill อื่นเนาะจะได้ safe safe ไปนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับปูกิเหลือ ครึ่งหลอดแล้วนะครับเนี่ยเราก็ใช้ skill วนไปนะครับ สว่านหัวทึบนี่ใครมีพายใช้พายก็ได้นะครับ พายก็จะ เผาไฟติดง่ายหน่อย แล้วก็อาจจะแรงเพราะว่าหลายท่านน่าจะใส่ของเต็มนะ เนี่ยนะแล้วก็ยกโล่นะครับเนี่ยจะได้ใช้ครั้งหนึ่งพอดีนะครับ เนี่ย buff วิกฤตวนมาเดี๋ยวเขาก็ใช้ buff วิกฤตนะครับเผลอๆจบก่อน อาจจะได้ใช้ก่อนแหละ เนี่ยชิวๆนะครับสำหรับ dungeon ธาตุดินนะครับผม เดี๋ยวมันจะมียากกว่านี้ก็คือธาตุมืดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับธาตุดินนะครับ
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
จบไปอย่างสวยงามนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสำหรับ ดันเจี้ยนต่อไปแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับผม GasTopUp นะครับ ยังไงก็ ถ้าใครสนใจที่จะเติมเกมนะครับก็ดูช่วงท้ายคลิปได้นะครับผมอย่าลืมใช้โค้ด NoteSecret ด้วยนะครับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับเจอกับดันเจี้ยนธาตุแสงกันต่อนะครับผมโอเควันนี้ขอตัว ลาไปก่อนสวัสดีครับ เข้ามาที่เว็บ gastopup-th.com เลือก Seven Knights Rebirth เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Netmarble ก่อน เราก็มาเลือกแพ็คให้ตรงกันนะครับ ให้เลือกเป็น Laser Go ก๊อปลิงก์ที่อยู่ด้านบนนะครับ เอาไปวางนะครับผมที่ด้านบนนะครับ กดชำระเงินให้ใช้เลยนะครับ NoteSecret เราจะเลือกเป็น QR พร้อมเพย์แล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะครับผม คิดจะเติมเกม คิดถึง GasTopUp